It's all about humanity.
ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่าน เข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมเรากลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็คาดว่าหลังจากนี้น่าจะเจอกันติดๆกันหลายๆวันเลยนะครับผมเพราะตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ของใหม่แบบออกมาเยอะมากๆเลยนะครับผมเราจะทยอยมารีวิวแล้วก็มาจัดเซตให้ท่านผู้ชมดูว่าอันไหนมันจะมาคู่กับอันไหนอะไรประมาณนี้นั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็น่าจะเห็นจากปกคลิปกันอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นเจ้าตัวปืนฟาร์มัสอัปเกรดนะครับผมหรือว่าฟาร์มัสคาบุกินั่นเองที่เราเคยพูดถึงกันไปตั้งแต่นานมากๆแล้วนะครับผมตั้งแต่มันมีตัวแค่แบบว่าโมเดลเนี่ยหลุดออกมานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแบบตัวเต็มกันเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าอาจจะมีแบบว่าบางอย่างที่อาจขาดหายไปนะครับผมจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าผมว่าสีผมผมมันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับผมสีทองมันเริ่มออกแล้วเดี๋ยวต้องไปทำเพิ่มแล้วนะฮะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวปืนกันเลยดีกว่านะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นฟาร์มัสนะครับผมฟาร์มัสอัปเกรดปืนที่เอ่อเป็นสกินปืนอัปเกรดปืนที่เจ็ดนะครับผมนะต่อจาก เอ็ม แปด นั่นเองอ่านั่นเองนะครับผมนะตัวนี้ก็เป็นตัวเลเวลเจ็ดเลยนั่นเองเวลาถือก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูแบบว่าในแต่ละเลเวลกันด้วยนะครับผมว่ามัน มีอะไรที่มันแบบว่าเปลี่ยนแปลงไปบ้างนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นปืนอ่าเลเวลหนึ่งนะครับผมเวลากดเข้าดูก็จะเป็นตามนี้เลยเวลากดเข้าดูแบบว่าในอ่าในกดเข้าตรงร้านค้ามันก็จะมีให้ดูแบบประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผมก็เป็นเวลาที่เราแบบกดเข้ามาตอนอัปเกรดเลยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นท่าทางแบบว่าเหมือนกับที่เราเคยพูดกันไปเลยนะครับผมก็เป็นการเอ่อเรียกหน้ากากคาบุกิออกมานั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะดูในแต่ละเลเวลละเลเวลกันด้วยนะครับผมว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับผมอันนี้ก็เป็นแบบว่าคร่าวๆไปก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ตอนตายนะครับผมตอนยิงศัตรูเสียชีวิตนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเวลาเราเราแบบว่ายิงโดนศัตรูนะครับผมก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ประกาศ นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูในแต่ละเลเวลกันเลยดีกว่านะครับผมวันนี้ก็เป็นเลเวลหนึ่งนะครับผมเลเวลสองก็มีการเพิ่มการประกาศนะครับผมเวลาสังหารนั่นเองนะครับผมนี่สกินปืนเลเวลหนึ่งก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมออกแนวแบบว่า ยังดูเป็นเป็นแบบว่าฟาร์มาสฟาร์มาสอยู่นะครับผมเป็นตัวปืนปกติอยู่ อันนี้ก็เป็น skin ปืนนะครับผมที่เป็นเอ่อแบบว่าเขาเรียกเวอร์ชันที่สองนะครับผมเวอร์ชันที่ สอง แต่อยู่ในเลเวลที่ สาม นั่นเอง หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมตัวหน้ากากคาบุกิก็จะยังไม่มีผมสีขาวนะครับผมเอฟเฟกก็ยังแบบน้อยๆอยู่เนาะปืนเลเวลสี่นะครับผมก็จะเป็นเอฟเฟกการสังหารนั่นเองเอฟเฟกตอนเวลาเรายิงโดนนะครับผมแล้วก็เลเวลห้าก็เป็นเอฟเฟกเวลาแบบยิงตายนั่นเองนะครับผมก็เป็นแบบว่าเหมือนกับวิญญาณหัวกะโหลกเนี่ยออกมานั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นเลเวลหกนะครับผมก็ยังไม่ค่อยมีแบบว่าเอฟเฟกเยอะมาก นะครับผมแล้วก็เลเวลเจ็ดก็จะเป็น skin ปืนเลเวล max นะครับผมที่จะมีแบบว่าดวงวิญญาณที่เหมือนกับตอนที่สังหารโดนสังหารไปเนี่ย ขึ้นมาออกมาจากปืนนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะได้ท่าทางด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวภาพนะครับผมอีกอ่าอีกมุมหนึ่งที่แบบชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าในแต่ละเลเวลเนี่ยค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยในส่วนของเจ้าตัวฟาร์มัสอัปเกรดคาบุกิตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี้ก็เป็นเวลายิงโดนนะครับผมอันนี้เวลายิงตายนะครับผมแล้วก็เวอร์ชั่นที่หกนะครับผมเลเวลหกก็เป็นตามนี้เลยเลเวลเจ็ดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ท่าทางก็ค่อนข้างที่จะเท่อยู่พอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้แบบนี่เป็นไงคือหน้ากากมันเนี่ยหน้ากากมันเหมือนกับเจ้าตัวหน้าจันทราสีเลือดเลยนะครับผมไม่ได้เหมือนกับหน้ากากคาบุกิที่แบบว่าเป็นชุดนะนะครับผมใช่ไหมผมว่ามันเหมือนหน้ากากจันทราสีเลือดมากกว่านะครับผมนะก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของเอ่อฟาร์มัสอัปเกรดนะครับหรือว่าฟาร์มัสคาบุกินั่นเอง สิ่งที่ขาดหายไปนะครับผมก็อย่างที่รู้กันว่ามันไม่มีค่าสถานะบอกนะครับผมแล้วก็เออมันไม่มีตัวเอฟเฟกต์พิเศษบอกให้นะครับผมสำหรับวิดีโอที่มีการหลุดออกมานั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่าเจ้าตัว ฟาร์มัสอัปเกรดเนี่ยมันมีค่าสถานะบวกอะไรนะครับผมหลักๆเลยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการบวก damage แล้วก็อัตราในการยิงอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าสังเกตนะครับผมทุกปืน นะครับผมทุกปืนที่มีการอัปเกรดเนี่ยมันจะเป็นการบวกค่าสถานะที่เป็นพวกเอ่อ damage นะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกเอ่อเอ่ออัตราในการลั่นนะครับผมกระสุนนะครับผมอย่างเช่นเดี๋ยวผมเอาให้ดูทีละปืนเลยดีกว่านะครับอย่าง เอ เค นะครับผมก็เป็นบวก damage หนึ่งอัตราในการยิงสองนะครับผมแล้วก็สกาบวก damage หนึ่งอัตราในการยิงสองเช่นเดียวกันนะครับผม เอ็ม พี นะครับผม เอ็ม พี ก็เป็น damage สองอัตราในการยิงหนึ่งนะครับผมแล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ก็จะเป็นตัวไหนเอ่ยนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ได้ใช้เลยบวก damage สองอัตราในการยิงหนึ่งนะครับผมฟาร์มัสก็ น่าจะหนีไม่พ้นนะน่าจะหนีไม่พ้นในส่วนของ damage แล้วก็อัตราในการยิงนะครับผมแต่ว่า ลบอะไรเนี่ยก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับผมแล้วก็มารอดูกันว่าความสามารถพิเศษของมันเนี่ยจะเฟี้ยวกว่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด หรือเปล่านั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวถัดไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู กิจกรรมใหม่กันมาดีกว่านะครับผมที่เป็นตู้สุ่มคาบุกินะครับผมบอกได้เลยว่ากลับมาแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวเซ็ตคาบุกินั่นเองนะครับผมโดยมีแน็กชาลีนะครับผมแล้วก็อาร์เธอร์เนี่ยเป็นอ่าเป็นพรีพรีเซนเตอร์กิจกรรมนี้นั่นเองนะครับผมก็มาแบบว่า มาเป็นตู้สุ่มเลยนั่นเองนะครับผมนะมาเป็นตู้สุ่มแบบว่า อีโว ปกติเลยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเราเนี่ยจะหมดกี่เพชรนะครับผมก็มีการนำกลับมาแบบว่าเยอะกว่าเดิมนะครับผมคือปกติเนี่ยมันจะกลับมาแค่พวกเอ่อตัวนี้นะครับผมตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้นะครับผมเอ้ยใช่ไหม ตัวนี้อย่างเดียวหรือเปล่าก็จีเสือไม่น่าเกี่ยวนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมผมอยากได้ก็จิสีเทาอ่ะคือมันสวยดีนะครับเดี๋ยวได้สีเทาที่เป็นตัวไก่ตัวเนี้ยนะครับผมสวยดีนะฮะแล้วก็เรนโบว์ก็สวยดีนะแต่ว่าช่วงนี้ในกระแสมันก็ค่อนข้างที่จะ drop ลงนะครับผมแต่ว่าหลังจากที่มีการนำกลับมาขายแบบนี้เนี่ยผมว่าน่าจะใส่กันเยอะพอสมควรเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมจัดไปสองร้อยเจ็ดสิบเพชรจะได้อะไรบ้างครับผม เปิดมาจังหวะนี้ได้อะไรปึ๊บโอ้โหได้ขั้นมาเนี่ย จัดไปครับผมอีกสองร้อยเจ็ดสิบเพชรเปิดมาโอ้โหยังเกลืออยู่นะฮะ เปิดมาก็ยังเกลืออยู่นะครับผมรอบที่สี่รอบที่ห้าแล้วนะครับผมยังเกลืออยู่ โอเคออกมาแล้วนะครับผมออกมาพร้อมกับลูกแก้วด้วยนะฮะ มาโอ้โหลูกแก้วออกอีกแล้วครับผมลูกแก้วออกง่ายอะไรแบบนี้ เปิดมาลูกแก้วออกอีกแล้วนะฮะโอ้โหแต่ยังดีนะเพราะว่าลูกแก้วเนี่ยเราสามารถนำไปใช้กับกิจกรรมอื่นได้นั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อเลย โอ้โหขั้นออกอีกแล้วนะครับผมขั้นจะสามร้อยแล้วนะ โอเคจัดไปกันจังหวะนี้เปิดไปโอ้โหยังเค็มอยู่นะฮะโหเกลือจัด เกลือจัดโอ้โหทำไมมันเกลืออย่างนี้ก็จิโอ้โหพิมพ์เขียวไม่ออกเลยท่านผู้ชม พิมพ์เขียวออกยากมากๆเนี่ยโอ้โหเกินไปเป้า จี เอ็ม โอ้โหเกลือจัด บอกเลยว่าเกลือจัดเค็มปิดปี เค็มปิดปีออกมาแล้วนะครับผมพิมพ์เขียวหนึ่งใบนั่นเองนะครับผมนึกว่าจะออกเบิร์นด้วยนะเมื่อกี้นะ โหแล้วออกยากเหมือนกันนะเนี่ย พิมพ์เขียวสองนะครับผมลูกแก้วโอเคน่าจะพอแล้วน่าจะได้แค่ตัวเดียวนะครับผมวันนี้เนี่ยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหมดเยอะพอสมควรนะฮะ ชิคเก้นก็จินะครับผมก็จิสีเทานั่นเองนะครับผมแล้วก็ดิวารี่ผมว่าสวยดีนะดิวารี่ตัวนี้สวยดีนะครับผมนะใครชอบตัวไหนก็ไปจับจองกันได้นะครับผมในส่วนของเจ้าตัวอ่าก็จินะครับผมก็เอากลับมาทุกชุดเลยนั่นเองนะครับผมก็มาในระยะเวลาแปดวันนั่นเองนะครับผมแปดวันนะก็เราไปสุ่มกันดูนะครับผมว่าใครแบบจะดวงดีดวงไม่ดียังไงนะครับผมใครดวงดีดวงไม่ดีก็ฝากคอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะคอมเมนต์คุยพูดคุยกันได้นะครับผมในใต้คลิปนี้นั่นเอง นะครับผมเดี๋ยวเราไปใส่ก็จีกันก่อนเลยดีกว่านะอ๋อก็จีตัวนี้เลยนะครับผมนี่เป็นตัวไก่นะครับผมที่เราได้มานะครับผมนี่น่ารัก มากๆเลยนะฮะ
Get too close, and you might get burned.
นี่เป็นไงโคตร เท่นะ
Get too close, and you might get burned.
ครับผม โอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู